ชาวกัมพูชายังลักลอบเข้าไทยผ่านบริเวณชายแดน แม้ไทยกับกัมพูชายังคงมีความขัดแย้งบริเวณชายแดน รวมทั้งมีการเข้มงวดในการปิดด่าน แต่การลักลอบเข้าไทยมีต่อเนื่องและทุกช่องทาง รวมกับผู้ลักลอบเข้าเมืองจากประเทศอื่นๆ ข้อมูลของกองกำลังบูรพาระบุว่าหลังปิดด่านชายแดน ไทยเขมร ฝั่งอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สามารถจับกุมผู้ลักลอบข้ามแดน ผิดกฎหมายได้จำนวนมาก โดยข้อมูลวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง มีผู้ต้องหา แปดร้อยเจ็ดสิบ คน โดยเป็นชาวกัมพูชาถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน นอกจากนี้ยังพบชาวจีน ไนจีเรีย เมียนมา บังกลาเทศ และปากีสถาน แต่ก็สามารถจับกุมผู้ลักลอบออกนอกประเทศ จากชายแดนไทยเขมร ฝั่งอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน โดยเป็นชาวไทยมากที่สุด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน และชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยสอง คน ซึ่งสะท้อนว่าคนไทยยังต้องการไปทำงานกับกลุ่มมิจฉาชีพในกัมพูชา นอกจากผู้ลักลอบเข้าออกเมืองแล้ว เจ้าหน้าที่ยังสามารถจับกุมการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายได้อีกด้วย เช่น ซิมโทรศัพท์ รถจักรยานยนต์ และเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างไรก็ดี การที่มีการลักลอบเข้าเมืองจำนวนมากและอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงธุรกิจนายหน้าในการดำเนินกิจการดังกล่าว ยังรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นนายหน้าฝั่งเพื่อนบ้านหรือคนไทย ขณะที่คนไทยที่ลักลอบออกไปกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่ไปทำงานกับกลุ่มสแกมเมอร์และเล่นการพนัน ทำให้คนไทยและต่างชาติยังถูกคนไทยหลอกให้เป็นเหยื่อสแกมเมอร์ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence